สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับคนผู้น้อยเกือบร้อยโลคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องมันเป็นอากาศเอาๆผมสิไปเบิ่งเห็ดกับลุงพานชิดคือเก่าวันอาทิตย์สวัสดีพี่น้องไงครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเห็ดกันเพราะว่าลุงเรา เราหัวหัวตะมาแต่กรุงเทพพี่น้องเพราะว่าเราเคยโคกนี่เราเคยไปเก็บแต่ว่าคนที่บ่ใครคนที่บ่ใครเห็นดอกแต่ว่าเรา
คนจะบ่สนใจ
เออมันมันเป็นทางผ่าน
อืม
แต่ว่าเราว่าเราเคยไปเก็บมันสิมีออกเห็ดหลายเห็ดซุอย่างเห็ดซุอย่างอะล่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็บ่ฮู้หรอกพี่น้องว่าสิได้บ่ได้แต่ว่าเฮาก็สิไปทดลองเบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งเก็บเห็ดชั่วโมงหนึ่งก็มีคักแน่ลุงนมแดดเนาะชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ก็ <laughs> เดี๋ยวสิพา
โอ้ย แดด
เอฟ ซี ไปลุยป่าเห็ดครับมื้อนี้เห็ดดินครับผม แต่ติดตามนำกันพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจคือเก่าครับพี่น้องว่าสิเป็นแฟนคลับผู้ใหม่คนเก่านะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆคอมเมนต์มาได้พี่น้องสิให้เฮาเฮ็ดหยังหรือว่าสิให้เฮาไปเฮ็ดอันใดอันอยากเบิ่งอันใดอยากเบิ่งคลิปใดนะครับก็บอกมาคอมเมนต์มาพี่น้องคุยกันครับผมขอบคุณมากๆครับที่ติดตามและติดตามเฮามาตลอดชมกันมาตลอดนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะ
ให้คลิปหยัง อืม
อ่ะครับพี่น้องลุยกันเลยครับพี่น้องปลาเห็ดเลย <laughs> โอ้ แต่ว่ามันก็เป็นตะออกเลยเห็ดเห็ดน้ำกันครับพี่น้อง แต่มันจิตอยู่ตรงไหนโคกไหน
โอ้โยนนี่นะเนี่ยตะกี้มันเคยออกป่าเนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้ข้างทางเนี่ยพี่น้อง
เออ
ข้างทางเลยครับ
นั่นคน แบบ ได้ไหนล่ะ มันมีแต่คนตาย
เอา ได้เสียมมาตัวนี้บ่ได้มีดตัวนี้
เออที่เสียม
<laughs> ปาไปเก็บน้ำไม้เลย ไปพี่น้องไปลุยปลาเห็ดน้ำกันครับมาฮอดแล้วพี่น้องฮอดปลาเห็ดแล้วไปไปลุยน้ำกันพี่น้องจักสิได้เห็ดหยังละ จักสิได้แบบใดละแต่ว่างวด ปีกายนี่แล้วว่ามันออกแถวนี้ละคนคนบ่ใครฮู้จักดอกโคกนี่พระเจ้า มันเป็นปลาอย่างนี้ปลาปลาอย่างเด้
ป่ายาง
ปลาอย่างครับพี่น้อง
ที่มันก็ออกโคนอย่างนี้แหละ
ครับปลาอย่างพี่น้อง เอฟ ซี ไปลุยน้ำกันครับผม
เนี่ย ปีกายนี่ก็มันออกโคนนี่ละ ต้นยางนี่ละ
เนี่ยมาพี่น้องมาครับน้ำปลาอย่างแต่ว่าเอาเดี๋ยวเนาะลุงเนาะเป็นตะออกอยู่
เอ้า
นะน้ำข้นจังซี่บ่เคยมีดิ เฮ็ดหน้าแหล่เป็นแบบนี้อยู่เด้
ไม่สีดูเห็ดยังว่าปีกายอ่ะ
เด้
อืม
ต้องเคลียร์หาเอาเนาะโอ้ใบไม้หลายเนาะ
เออมันสีเดียวเนาะเห็ด
โอ้หญ้าปลานี่นาตึบเลย
ว้าวโถู
แต่
พุทธพุทธพุทธ
เอ้าเฮ็ดหยังอุ้ย
ว้า วโถู
อู้เฮ็ดเผิ่งด้วยนี่
เออ
อู้พี่น้องเป็นเป็นหมู่เลยหาดอก
ว้าวโถูพุทธ
<laughs> เนี่ยพี่น้อง อู้ตัวดอกงามไหม
ว้าวเดี๋ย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 ว
นี่ดอกงาม
เห็ด
เฮ็ด
ดีๆกัน
โอ้ยอันนี้เผิ่งแท้นะงวดก่อนนั้นเป็นเผิ่งขมด้วยครับอันนี้เผิ่งแท้ด้วยนี่
อืม
อู
อืม้
สวยแต่ว่า
อืม
โอ
อืม
้ ดอกง่ายเลยว่ะ
กดกดกด
ว่าขี้ดินดิว่าเขาในดอกมันติ
โอ้บ่เข้าบ่เข้า
โอ้ยพี่น้องมันเป็นเห็ดอันนี้มันมันมันอันนั้นแท้ว่ะพี่น้องนี่
เอา
เห็ดเห็ดเผิงบ่ขมนะพี่น้อง อู้สี่ดอกเลยติ
โอ้สี่ห้าดอกพู้นละ
สี่ดอก
พู้นน่ะ
สี่ดอกป้าพี่น้องมึงดูเอากระตามึงดูโอ้ยก็หวานเนาะ พี่น้อง
ปาดเพีย
หมู่เดียวไหมยุ่มเป็นหมู่ไหม
อืม
หมู่เดียวไหมโอ้รูปดินดอกดีๆได้นี่
อืม ออกดีดิ
เอ้าขาหักสิ
เออขาหัก ไป
ได้จักดอกละสี่ห้าดอกละ
โอ้สี่ห้าดอกตะกี้ มันออกอย่างที่แล้ว
อุ้ยมันขวยอีหยังนี่ลุงนี่ฮะ มันขวยจักจันดิ
บ่แม่น
เฮ้ยยังวะ
หมดหมด
โอ้ยนึกว่าขวยจักจัน โอ้ไปพี่น้องลุย ไปเรื่อยๆครับผม นี่แหละพี่น้องฮะบ้านแม่นโคกทั้งบ้านเฮานี่ดีคักคือกันเด้ ยามนี่มันเอาเนาะ
โอ้
เอ้าปาดเบิ่งดู
อ๋อ
อู้ย พี่น้องเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังนี่เห็นอยู่เฮ็ดหยังนี่อุ้ยสามดอกสามดอกลุง
เดี๋ยวต้องเคลียร์หาไข่มันนี่มันจะมีไข่วะ
เนี่ยเฮ็ดละโงกสิเฮ็ดละโงกเลี้ยงตัวนี่
เห็ดอันเนี้ยเออ อืม
อือพี่น้อง
ป๊า
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ดเดี๋ยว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 เคลียร์หาไข่กัน
อู้ พี่น้องเบิ่งด้วย <laughs> สามดอกพี่น้อง อู้มันขึ้นน้ำเงานี่เลยเนาะ
โอ้
อู้เจ้าบ่เอามีด
ต้นยางยังวะ
น่าเสียมีดมาปาดว่ะ
อุ้ยเสียดาย
ลืมมีดเนาะเจ้าไปเอา
เอาเสียม
เสียมมาวะนี่ไหม
มา เอาเสียมก็เอาเสีย เสียมก็นั้นได้นี่
พูดออก
นี่ค่อยๆพูดเอานี่ไหม
อ้าวพี่น้องหมานแต่ที่ได้แกงอีหลีตัวนี้ <laughs> สุดยอดเลย ที่ได้แกงอีหลีว่ะเอ้ยเอามือรอรอดินออกก่อน
อ๋อ
เออ โอ้พี่น้องที่ได้แกงอีหลีโอ้ดอกใหญ่ๆนี่ไม่ลุงเอาอันนี้ดูเสียบให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียบให้ดู
เอา
อุ้ยพี่น้อง <laughs> ตัวพี่น้อง
เดี๋ยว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 
ดอกใหญ่กักว่า
อ่าเถอะ
รูปดินออกรูปดินออกว่าเจ้าโบมีดมาหันมีดมาเจ้าสิเคลียร์เคลียร์ตัดขาออกเลย เนี่ยพี่น้องก็บ่แม่นเซียนเก็บเห็ดปานใดเด้พี่น้องแต่ว่า นี่แหละคนเขาว่าเซียนมันบ่ใครพอหรอกมีแต่ซุมบ่ใครเซียนน่ะมันพอเห็ด <laughs> มีแต่ซุมบ่ใครเซียนน่ะพอเห็ดเด้อบัดนี้
พ่อเห็ดนะ
อุ้ยนี่ดอกนี่แม่ได้แกงแซ่บอีหลีว่ะ
นี่นี่นี่ดอกนี้ด้วยเอาเอาเจ้าจับไปจะนั่น
โอ้พี่น้อง
มีดก็บ่มีเนาะ
นี่โอ้ย
อืม
เขาบ่เอาอันนี้ที่ดินหม้องนี้มันออกไปมันเกิด
นี่บ่
<laughs>
ฮะ
โอ้พี่น้องสุดยอดครับ
เอาเอาไว้ให้มันเกิดเนาะ
อืมเอานี่ฝังไว้เจนเกิดอีก
อืม เป็นเชื้อมันนะเนี่ย
เออ เสียนโอ้ยพี่น้องสามดอกนี่ไหม สามดอกพี่น้อง
มันก็คอยบอกแล้วว่าแต่เก่ามันเกิดเกิดดีก็ยัง
<laughs> โอ้
คน
สุดยอดนะสุดยอดสามดอก
นั่นเนาะ
นี่สามดอกแล้วพี่น้อง
ถ้ามันเกิด
สุดยอดสุดยอดว่ะโอ้พี่น้องหยาเลยหยาเลยพี่น้องมันจะเข้ามาได้มันจะเข้ามาในป่าเลยพี่น้อง แต่ว่าป่ามันบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกมันเป็น
โอ้ยดอกมัน
ป่ายูคาเอ้ยไม่เป็นป่าหยังเกาะ ป่ายาง
ป่ายาง
ต้นยางก็จะปลูก นี่บ่ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข้าวเดียว
อืม
<laughs> ว่าแต่ว่าเห็ดพวกนี้มันออกมันมันสิบ่ค่อยออกดอกเทื่อละดอกเลยมันสิออกอย่างหน่อยก็สองสามเนาะ
อืมสองสาม
อันเราเห็นน่ะ เราเห็นนี่บ่อย่างหน่อยก็สองสามเนาะ
อืม
ไอ้คนจังซี่เป็นแต่มีแต่ว่า
น้ำนี่ดิ
เนาะเนี่ยฝนตกไหมเบิ่งหญ้าพวกนี้มันเขียวใบตองมันก็สิกลายเป็นเสี้ยเห็ดแล้ว แต่ว่าโคกนี่บ่ใครบ่ใครมีคนฮู้เด้หันลุงคิดบ่มานี่ก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง หันเราบ่มาก็บ่ฮู้เด้
โอ้ยบ่บอกไปแล้ว
เพราะว่าเราเคยมาหา
บ่บอกผู้ใดแล้ว
บ่บอกผู้ใดแล้วซั่น
ย่าน
พี่น้อง สิได้กินแกงอีหลีวะ มันต้องมันต้องมีอีกเลยวะโอ้ผู้นี้ยังดอกบักไงขึ้นแหมผู้นี้
อ๋อ
โอ้ไปเบิ่งดู
อ๋อถูก
ดอก ป้าพี่น้อง
โอ้สามดอกไหม
พี่น้องเบิ่งดู
คุณน่ะขาใจเว้นให้วะ
เบิ่งครับพี่น้องว่านี่เบิ่งเบิ่ง สามศอก ทนๆเลย โอ้ยเสียดายแต่บ่เสียดายแต่บ่ได้เอามีดมาพี่น้อง
โอ้จับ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  อืออืออือ
ได้เอาเสียมไงเอาไหม
โอ้ยเอามือมือมือนั่นเอาก็ได้ดอกขี้ดินนี่
ป้าพี่น้อง งามบ่ อู้ดอกนี่ไหม มันบานคักเพิ่นว่า
โอ
บ่แมงอันนั้นกินมันเด้อ
้
โอ้เสียดายมาเบิ่งพ่อตอนจุ่มเนาะนะคือสิจุ่มใหญ่เนาะนี่เนาะ
อืม ว่าเอาตุ่มนี่ก่อน
โอ้ยพี่น้อง
โอ้
โอ้ยสุดยอด
อืม โถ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โถโถ
พี่น้องเบิ่งดอกนี่เด้อพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งใกล้ๆเด้อเบิ่งนี่
เออ
ดอกนี่ไหม
โอ้ย
อ้าเถอะ เฮ็ดเฮ็ดดีค่อยๆเด้อลุงดอกนี่มันมันมันบานแฮงแล้วนี่
เดี๋ยว
นี่ค่อยๆนี่มันสิแตกเลย
เจ้าจับเจ้าจับ อืมอืม
โอ้ยพี่น้องแมวแซวหมูตันเลยเบิ่งดู
โอ้ยปนอิ่มเนาะ
ดอกบักไก่เนาะ เออ
ปนอิ่มเลยเนาะ
ปนยิ้มแล้วดอกนึงเนี่ยโอ้ยมันเฒ่าแล้วตัวนี้จนว่ายังแมงเงินกินนี่
โอ้ถ้าเอามัด เออ เบิ่งดูนี่ นี่
โอ้ย พี่น้อง <laughs> เสียน <laughs> เสียนเห็ดพี่น้องอันว่าบ่มานี่บ่ได้กินเด้อเบิ่งเลือดเห็ดละโงกกักๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออ เอฟ ซี เอ้ยบัดนี้
ต้องไปเนี่ย
คักคักคัก
ได้เนี่ยเนี่ยมันเคยเคยไปไป
มื้อนี้พา เอฟ ซี มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อมีแต่เห็ดได้แต่เห็ดละโงกกับเห็ดไอ้เพิงเพิงหวานเด้ เพิงหวานบ่แม่นบ่แม่นเพิงขมเด้อพี่น้อง
มันคือว่ามีไข่เหรอ ไข่มันมัน
ฮะ
มันมีทำนี่เลยเนาะไข่มันมีเนาะ
เออ อาพี่น้องคือจังหยาแต่วันนี้ <laughs> จะได้กินแกงเห็ดอีหลีวะ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่เอาพ่ออีกแล้วเราพ่ออีกแล้ว <laughs> เฮ้ยพี่น้องเราพ่อมาเบิ่งดู
โอ้ โห
ใส่
นี่แม่
โอ้สามดอกไม่แต่ดอกกันไงแม่ พี่น้องเบิ่งดู
โถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันคือว่ามีไข่ฮะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไป ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน
ฮะฮะ ฮะ
โอ้พี่น้องเบิ่งดู
ฮะมันคือว่ามีไข่ฮะ
พี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง
ปกติเอาเอาเด้อเด้อเจ้าเดี๋ยว
เด้อดอกใหญ่ๆเด้อ
ขอนั่งดีๆกัน
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดดู เบิ่งดอกเห็ดดูโอ้
เอา เอา
จับบ่ทันเนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งดอก แต่ละดอก สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีแต่ละดอก เนี่ยคักคักคัก
ไปกินแกงเห็ดนะวัดเนี่ย
เฮีย เบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่พี่น้องโอ
โอ้ งามเลยนี่เนาะเนี่ย
้ สุดยอดอีหลีว่ะ
เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูนี่ป้าด
สุดยอดอีหลีว่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งดอก เบิ่งเป็นได้แกงแซ่บบ่
ดอกแข็งแข็งแซ่บ
เป็นได้แกงแซ่บบ่เฮ็ดละโงกไหมเบิ่งดู
เอา อู้เจ้าแต่ละดอกเนี่ยเบิ่งดู
โอ้ ยเบิ่งดู
นี่ไหม
โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องมาเด้อครับมื้อแลงสิไปแกงเห็ดละโงกเฮา
เนี่ยแต่ละแต่ละดอกนะ
เนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลือด ป๊าดพี่น้อง คือมันแต่ต้องคิดเอามือ สุดยอดครับผม
มันเอ้าเนาะมันมันเอ้ามันเป็นจะออก
สุดยอดครับมันเอามันเป็นแต่ออกอยู่พี่น้องมันเอา มันฮ้อนมันเอาอีหลีเป็นแต่ออกอยู่ สุดยอดเลย
มันมันมันเคยมีเห็ด
เอาเอากระตาไหมพี่น้องเบิ่งดูกระตากระตาเฮา นี่แต่ดอกใหญ่ๆแหมบ่ได้นี่เด้พี่น้องเบิ่งดูเนี่ย
ปกติมันมีเห็ดละโงกเหลืองนำเด้
เบิ่งใกล้เต็มกระตาเลยดิ
ฮะ
ฮะ
ปกติมีเห็ดละโงก เหลืองนี่
เบิ่งเบิ่งผมนี่เบิ่งเห็ดละโงกเหลืองเนาะมันสิออกเป็นหมู่บ่เห็ดละโงกเหลือง
นำเด้ โอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วหลายหลายดอกแล้ว
มีน้องเบิ่ง เบิ่งดูครับ สุดยอดเลย
ปกติมันจะออกนะเห็ดละโงกเหลือง
เอา ตอนนั้นเจ้ามาได้บ่ซั่น มัน
โอ้ยได้เดี๋ยวเนาะ
เห็ดละโงกเหลืองอ่ะ
เออ
โอ้มันก็ต้องออกละมันออกละ แต่อยู่ทางใด
เห็ดหน้าเลยหน้าขาวยังมีเบิดเนาะแต่มันดอนมันไม่ใหญ่ยังวะ ดอน
ใครแต่ว่าบ่ฮ้อนเด้พี่น้องเพราะว่าไอ้เฮาอยู่ในซ้ำมาเก็บอยู่ในห่มเด้ซ้ำเก็บอยู่ในห่มเลยนี่ นี่เฮ็ดหยังเพี้ย
แม่นเห็ดละโงกบ่
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดบ่ไอ้บ่แม่นเด้อ เฮ็ดน้ำหมากตินี่เฮ็ดหยังวะ กินกินได้บ่นี่เฮ็ดซุมนี้
อุ้ยได้เดี๋ยวเนาะนี่เห็ดหน้าแหล่ตัวนี้ อันนี้เห็ด
อืม
นี่เห็ดหน้าแหล่เด้นี่
อืม
นี่นี่นี่
โอ้มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วซุมนี้
เอาเด็ดเอาเนาะ
เฒ่าเอาแล้วเฒ่าแล้วซุมนี้ เออแต่ว่าอันนี้นุ่มๆอยู่เด้ นี่ นี่นุ่มๆอยู่
ดึงเอารถ นะ
โอ้พี่น้องนี่ก็แจงแจงใส่กันได้เลยเนาะ
เออได้เดี๋ยวเนาะ
แต่เฮ็ดอันนี้มันกินได้อยู่ติลุง
กินได้
นี่แม่
ได้หมด นี่
โอ้มันเฒ่าแน่แล้วพี่น้อง เอ้าไปแจงใส่กันได้อยู่ดอกเฒ่าก็เลย
ว้ายมัน
บ่ต้องเอาขาขึ้นมานำเอามันเฒ่าแล้วให้มันเปื่อยคาดิน
ถึงรถมันหักซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ นะ
พี่น้องมันใกล้เต็มกระตากระตาน้อยแล้ว โอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ โอ้ยลุงกิจนี่สุดยอดเลยนี่แหละพี่น้อง เฮา หันเฮาหันผู้ฮู้จักหม่องเนาะลุงเนาะ
นี่ ไอ้นี่นี่นี่ก็กินได้ที่นี่เห็ดนี่
เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำหมากตัวนี่
เห็ดน้ำหมัก เห็ดเห็ดแดง
อืม เออ นี่แหละพี่น้องหันผู้คนฮู้จักโคกอ่ะหันเฮาฮู้จักโคกอะเฮานิ่งเข้ามาหาโลด บ่พลาดแม่นบ่ลุง
ไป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 ยังพี่
หันเฮา
เคยมี
หันเฮาฮู้จักโคกมันแล้วเนี่ยเฮาดิ่งมานี่บ่พลาด แต่ว่าหันหันมันออกเด้ หันถ้ามันบ่ออกนี่เฮาย่างเข้ามาเฮาก็ฮู้แล้วเนาะว่ามันออกบ่ออกเนาะ เฮาหาเบิ่งหม้องที่มันเคยออก พี่น้อง มันสวนสัตว์ เห็ดละโงกเหลืองตัวนั้นไปเบิ่งดู โอ้ โอ้ยสามสี่โอ้เป็นหมู่ได้ไหม โอ้เป็นหมู่เลยเนี่ย เมียนี่ เอาใบไม้ออกเด้อให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อเคลียร์ใบไม้ออกเด้อเอ้พี่น้องเห็ดแล้ว
อ๋อ มันจะนั่นนี่
หักแล้วหาหักแล้ว อืม
เดี๋ยวกัน
อุ้ยพี่น้องจุ่มน้อยๆมันไหม
เดี๋ยวกัน
จุ่มน้อยๆก็มีเด้อ
มันบานไหม
พี่น้องจุ่มน้อยๆก็มีครับเนี่ย
อ่าได้แกงอีหลีเด้เนี่ย
โอ้ยพี่น้องได้แกงอีหลีครับเนี่ยพี่น้องเบิ่ง โอ้โห สุดยอดเลย หมูนี่มีจังหลายหลายดอกว่ะ เสียมได้เสียม <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกไหม หมูนี่เจ็ดดอกดอกนึงอยู่นี่จะออกไปแล้วมันบ่
เอาแล้วแล้ว
แปดดอกว่ะหมูนี่มีแปดดอก พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งดูมันขึ้น เนี่ยลุงคำสดคำเดียวคำเดียวเลยนี่ดอกขึ้นนี่โอ้ย
โอ้ยเสีย เสียดายบ่ได้เอา
โอ้ย
มีดมาโอ้ย
เอา เอาเสียมขึ้นรถปั่นมาสิไปหาหน่อไม้เนาะ เฮ้ยพี่น้องเอาเสียมขึ้นรถมาปั่นมาหาหน่อไม้เหมียมาหาเห็ดเนี่ย โอ้ยมันนี่มันพี่น้องนี่แหละคน คนหมันไปฉี่ก็ว่าเห็ด บ่อยากปากว่าโอ้ยงัดขึ้นมาเลย เอ้ยเด้อ
โอ้ นี่แหละที่ดิน
ตามดอกแกงเฮาเฮาแกงใส่อิหยังวะถึงแซ่บ
หาเงย
แกงแต่มันติ
แต่นี่เด้อแต่มันนี่เด้อ
แกงใส่น้ำกันเบิดนี่เนี่ยแซ่บ
อืม
นี่พี่น้อง เสียมง่ายขึ้นมาเลย <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง มันเป็นได้แกงแซ่บได้ส่ำนี้ดอกน้อยๆจังซี่เนาะจุ่มๆนี่คำเดียวเลยนี่ เสียมอีกดูลุง มันมีอีกติ เสียมอีกดู โอ้มันก็ได้แปดดอกคนเด้หมู่นี่ โอ้
โอ้ยมันก็พอเบิดแล้วเนาะได้แปดดอกเนาะ
ย พี่น้องแมวแซวหมูตันเด้ หยาหยา หยากากซากบาดนี้ โอ้ยพี่น้อง ได้กินอีหลีว่าแกงเห็ด <laughs> เบิ่งเด้อเด้อ ยังไงเอ่ย เต็มกระซ่าเลยครับ อื ไปหามึงอีกมีอีกบ่ แต่ว่ามันปลาหน่อยเนาะนี่พี่น้องอยู่ข้างทางนี่พี่น้อง ข้างทางปลาหน่อยๆ มันเบิดแล้วพี่น้องบัดนี้ หาใช้กับบ่มีแล้วบัด จิตหันมันโอ้ มันได้แกงพอแกงแล้วนี่เฮา บ่มีอีกแล้วพี่น้องเบิ่งดู <laughs> เบิ่งอยู่พี่น้อง งามคักบ่ ปาดดอกนี่เฮามาบ่ทันนี่ลุง
เข้าแล้ว
มันเฒ่าแล้วนะ อ้าพี่น้อง หันมันมันมันบ่ได้เกิดเป็นพืชติดกันไปเบิดเนาะอันท่านพี่น้องสิได้เบิ่งภาพงามๆอยู่เนาะ มันมันเกิดอยู่หม่องละสองดอกสามดอก แต่ว่ามีเห็ดเห็ดอันนี่แหละเห็ด เห็ดอันดอกเหลืองๆนี่แหละมันเกิดแปดดอก โอ้ยพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองติฮะ เห็ดไข่เหลือง โอ้ เห็ดไข่เหลืองติ พี่น้องเบิ่งดู สุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะพี่น้องเห็ดละโงกล้วนๆเห็ดละโงกเห็ดละโงกขาวกับเห็ดละโงกเหลือง <laughs> โอ้ยได้แกงได้แกงครับผม ได้ไงพี่ เอฟ ซี มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวล่องปลาเห็ดครับโอ้ยนี่อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดไอ้แต่ว่าคนนี่ไม่ได้ขี่รถไก่เลยพี่น้องแถวนี้ ขี่รถไก่บ่ใครมีคนแวะเข้ามาเขาเจ้าบ่รู้จัก แต่แต่ว่าพานคิดเรามาหาหาใส่หนูเราเลยลัดมาทางนี้เราเลยเห็นได้ได้ปีไก่นี่
หาหนูหา
<laughs> เราเลยพอดีเราก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบัดนี้เราเพิ่งมา เรามา จันทน์เฮ็ดงานอยู่จันทน์พอดีก็เลยให้เราพามาหา นี่แหละพี่น้องพา เอฟ ซี มาเก็บเห็ดเก็บหาวมื้อนี้ก็สุดยอด
ถ้าผู้ใดสนใจ จะ จ้างแล้ว
เออ
เนี่ย
ครับว่าผู้ใดติดต่อมาทางเบอร์คนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดก็ได้ครับอย่างหนึ่งพอดีครับ ยังไงก็ มีหยังสิฝากไอ้บ่ลุงเรื่องงานเรื่องการบอกบอกเอฟ
เออก็
ซี นะ
ราคาเฮาเว้าก็ได้ใกล้ไกลเฮาก็ไปเฮ็ดให้เบิด
เออ
นะ
เออ
ก็คือราคาย่อมเยา
ครับ
เออ
ต่อเติมพี่น้อง
ต่อเติม
ต่อเติมปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องตั้งสุขภัณฑ์อิหยัง
เออ อ่า
รับเบิด
รับเบิดครับผม
อืมเฮ็ดทุกอย่างเชื่อมโครงหลงหงหลังคาเอาเบิด
โทร โทรมา บอกบอกเบอร์พี่น้องอีกเลยจักรอบ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สามเก้า เก้าเจ็ดหกสาม
อ่านะครับ ช่างสมคิดนะครับเนาะยังไงก็โทรมาได้ครับผม
เออช่างช่างสมคิด
นะครับเจอกันไหม อี พี หน้าพี่น้องขอบคุณที่ติดตามขอมาติดตามนะครับ เดี๋ยวเฮากลับเราพี่น้องเจอกันใน อี พี หน้าครับ <laughs> ดีครับ